ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะพาใจสงบ มองทุกข์เป็นครูสอนใจ เคยไหมครับ เวลาที่ชีวิตเจอความทุกข์ ใจเรามักถามว่าทำไมต้องเป็นเรา แต่ถ้าวันนี้ผมบอกว่า ทุกข์ที่คุณกำลังเจอ ไม่ได้มาทำร้ายคุณ มันถูกส่งมาเพื่อสอนบางอย่าง คุณจะยังอยากหนีมันอยู่ไหม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อมีทุกข์ให้รู้ว่าทุกข์ นั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญญา ถ้าคุณกำลังทุกข์อยู่ตอนนี้ อย่าเพิ่งปิดคลิปนี้ เพราะบทเรียนสำคัญอาจอยู่ตรงนี้ ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรูของชีวิต แต่เป็นครูที่เข้มงวด ครูที่ไม่พูดเพราะ ไม่ปลอบใจ แต่สอนด้วยความจริง พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์เกิดเพราะเหตุ ไม่ได้เกิดลอยๆ เหตุของทุกข์คือความยึดมั่นถือมั่น ในคน ในของ ในความคิด ในความคาดหวัง เมื่อเรามองไม่เห็นเหตุ เราจะโทษโลก โทษคนอื่น โทษโชคชะตา แต่เมื่อใดที่เรามองทุกข์เป็นครู เมื่อนั้นใจจะเริ่มเรียนรู้ ลองนึกถึงคนที่ผิดหวังในความรัก เขาทุกข์เพราะการจากลา ถ้าเขาเอาแต่ร้องไห้ โทษอีกฝ่าย ทุกข์นั้นจะยืดเยื้อ แต่ถ้าเขาหยุดดูใจตนเอง จะเห็นความจริงว่าทุกข์เกิดจากการยึดว่าเขาต้องอยู่กับเรา เมื่อเข้าใจตรงนี้ ใจจะเริ่มคลาย แม้ความเจ็บยังอยู่ แต่ความหลงจะลดลง นี่คือการเรียนจากทุกข์ ไม่ใช่หนีทุกข์ ในชีวิตการทำงานก็เช่นกัน หลายคนทุกข์เพราะไม่ได้ดั่งใจ อยากก้าวหน้า อยากสำเร็จเร็ว อยากให้คนเห็นคุณค่า เมื่อไม่ได้อย่างหวัง ใจจึงร้อนรุ่ม อัดอั้น โกรธ แต่ถ้ามองให้ลึก ทุกข์กำลังสอนให้รู้จักความอดทน รู้จักปล่อยวางผล ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้ววางใจเป็นกลาง นี่คือหลักอุเบกขาที่พระพุทธเจ้าทรงสอน พระพุทธองค์ไม่ได้สอนให้เราหนีทุกข์ แต่สอนให้รู้เท่าทันทุกข์ เพราะทุกข์คือประตูแห่งปัญญา คนที่ไม่เคยทุกข์จะไม่เข้าใจความไม่เที่ยง คนที่ไม่เจ็บจะไม่เห็นความจริงของชีวิต เมื่อเห็นว่าทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไป ใจจะเรื่องวางได้เอง โดยไม่ต้องฝืน เมื่อคุณมองทุกข์เป็นครู คุณจะไม่ถามว่าเมื่อไหร่ทุกข์จะหาย แต่จะถามว่าทุกข์กำลังสอนอะไรเราอยู่ และวันนั้นเอง แม้ทุกข์ยังไม่หมด แต่ใจจะไม่จม เพราะคุณกำลังเดินบนทางที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้ ทางแห่งความเข้าใจ ความตื่นรู้ และความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เมื่อเรายอมรับความจริงว่าชีวิตหนีทุกข์ไม่พ้น ใจจะเริ่มอ่อนลง ไม่แข็งขืนต่อความเป็นจริง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นทุกข์ตามความเป็นจริง ไม่ปฏิเสธมัน ไม่แต่งเติมมัน เพราะการไม่ยอมรับทุกข์คือการเพิ่มทุกข์ซ้อนทุกข์โดยไม่รู้ตัว หลายคนเจอความล้มเหลวในชีวิต ธุรกิจพัง งานหาย รายได้ลด ความทุกข์ทางกายอาจไม่มาก แต่ความทุกข์ทางใจกลับหนักหนา เพราะใจไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง และยังยึดติดกับภาพเดิมของความสำเร็จ ถ้ามองให้ลึก ทุกข์กำลังสอนเรื่องอนิจจัง สิ่งที่เคยมีไม่ได้หมายความว่าจะมีตลอดไป ตำแหน่ง เงินทอง ชื่อเสียง ล้วนเป็นของชั่วคราว เมื่อเห็นตรงนี้ ใจจะเริ่มอ่อนโยนต่อชีวิต ไม่หลงยึดว่าความสำเร็จคือคุณค่าทั้งหมดของตน และไม่โทษตนเองจนใจแตกสลาย ในอีกด้านหนึ่ง คนที่เจ็บป่วยทางกายมักเรียนรู้ธรรมะได้เร็ว เพราะความเจ็บบังคับให้หันกลับมาดูใจ เมื่อกายไม่อำนวย ใจที่เคยฟุ้งซ่านจะเริ่มสงบลง พระพุทธเจ้าตรัสว่า กายป่วยได้ แต่ใจไม่จำเป็นต้องป่วยตาม ถ้าใจรู้เท่าทันเวทนา ไม่ผลักไส ไม่ยึดถือ ความเจ็บจะยังอยู่ แต่ความทุกข์จะเบาบางลง ทุกข์ยังสอนให้เห็นอนัตตา เราไม่สามารถบังคับชีวิตให้เป็นไปดังใจได้ทั้งหมด คนรักอาจเปลี่ยน คนใกล้ชิดอาจจากไป ร่างกายอาจเสื่อมลง เมื่อเข้าใจว่าไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง ใจจะค่อยๆคลายจากความอยากควบคุม และเกิดความวางใจในเหตุปัจจัย ในชีวิตประจำวัน ทุกข์เล็กๆกำลังสอนเราอยู่ตลอดเวลา รถติด คำพูดที่ไม่ถูกใจ การถูกมองข้าม ถ้าเราหยุดดูใจในขณะนั้น จะเห็นความโกรธ ความคับข้องกำลังเกิดขึ้น นี่คือโอกาสฝึกสติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า รู้ว่าโกรธโดยไม่ต้องเป็นโกรธ รู้ว่าไม่พอใจโดยไม่ต้องปล่อยให้ใจไหลไปตามอารมณ์ เมื่อฝึกมองทุกข์เช่นนี้บ่อยๆ ทุกข์จะค่อยๆเปลี่ยนบทบาทจากสิ่งที่ทำร้ายใจเป็นสิ่งที่ปลุกใจให้ตื่น จากภาระหนักกลายเป็นครูที่พาเราเข้าใกล้ความจริงของชีวิตมากขึ้น และใจจะเริ่มสัมผัสได้ว่า แม้ยังอยู่ท่ามกลางปัญหา แต่ความสงบไม่ได้หายไปไหน มันเพียงรอให้เราเรียนรู้จากทุกข์อย่างถูกทาง เมื่อใจเริ่มเห็นคุณค่าของทุกข์ ความกลัวต่อความเจ็บปวดจะค่อยๆลดลง เพราะเราไม่มองทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องหนี แต่เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ทุกข์ไม่ใช่เรื่องผิดปกติของชีวิต แต่เป็นธรรมดาของสังขารที่เกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัย เมื่อมีเหตุทุกข์ก็เกิด เมื่อเหตุดับทุกข์ก็ดับ ไม่มีใครถูกกลั่นแกล้งโดยโชคชะตา หลายคนเมื่อเจอปัญหาหนัก มักตั้งคำถามว่าทำดีแล้วทำไมยังทุกข์ คำถามนี้เกิดจากการคาดหวังผลมากกว่าความเข้าใจเหตุ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ทำเหตุให้ถูกต้องแล้ววางผล พระผลย่อมเกิดตามเหตุของมันเอง ไม่ขึ้นกับความอยากของเรา เมื่อใจเข้าใจตรงนี้ ความคับข้องจะเบาลง และความอดทนจะเกิดขึ้นโดยไม่ฝืน ในครอบครัวเดียวกัน คนหนึ่งอาจรับมือกับความทุกข์ได้ดี แต่อีกคนหนึ่งอาจจมอยู่กับความทุกข์เรื่องเดียวกัน สิ่งที่ต่างมิใช่เหตุการณ์ แต่คือมุมมองของใจ คนที่เห็นทุกข์เป็นครู จะถามใจตนเองว่า เรากำลังยึดอะไรอยู่ แต่คนที่มองทุกข์เป็นศัตรู จะถามว่าใครทำให้เราเป็นแบบนี้ คำถามที่ต่างกันนำไปสู่ชีวิตที่ต่างกัน เมื่อสูญเสียคนที่รัก น้ำตาย่อมไหลเป็นธรรมดา พระพุทธเจ้าไม่เคยห้ามร้องไห้ แต่ทรงสอนให้เห็นความจริงของความพราก ทุกการพบมีการจากเป็นเงาตามตัว เมื่อใจยอมรับความจริงนี้ ความโศกจะค่อยๆคลี่คลาย ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะรักอย่างเข้าใจธรรม และไม่เพิ่มทุกข์ให้ตนเองด้วยความต่อต้านความจริง ทุกข์ยังทำหน้าที่เตือนใจให้เราไม่ประมาท คนที่ไม่เคยเจ็บปวด มักหลงลืมความไม่แน่นอนของชีวิต แต่เมื่อทุกข์มาเยือน ใจจะหยุดฟุ้ง หยุดประมาท เริ่มเห็นคุณค่าของลมหายใจ ของเวลาที่เหลืออยู่ นี่คือประโยชน์ลึกซึ้งของทุกข์ที่หลายคนมองข้าม เมื่อเราเรียนรู้จะอยู่กับทุกข์อย่างมีสติ ใจจะค่อยๆแยกออกจากอารมณ์ เห็นอารมณ์เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา นี่คือการเดินตามทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ ทางแห่งการรู้ การวาง และการเบาบางจากเครื่องร้อยรัดของใจ
เมื่อใจเริ่มฝึกยืนอยู่ต่อหน้าความทุกข์โดยไม่หนี ไม่ปฏิเสธ ปัญญาจะค่อยๆทำงาน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ดูทุกข์ด้วยสติ ไม่ใช่ดูด้วยอารมณ์ เพราะเมื่อดูด้วยอารมณ์ ใจจะไหลไปตามความกลัว ความเศร้า ความโกรธ แต่เมื่อดูด้วยสติ ใจจะเห็นความจริงว่า ทุกข์ก็เป็นเพียงสภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป คนจำนวนมากพลาดโอกาสเรียนรู้จากทุกข์ เพราะรีบหาทางลืม รีบหาทางหนี บางคนใช้ความบันเทิงกลบใจ บางคนใช้ความสำเร็จกลบความว่าง แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงการกดทุกข์ไว้ชั่วคราว เมื่อเหตุยังอยู่ ทุกข์ย่อมกลับมาอีก และมักกลับมาหนักกว่าเดิม ในชีวิตจริง เรามักเห็นคนที่ล้มเหลวซ้ำๆกับเรื่องเดิม ผิดหวังกับคนแบบเดิม เจ็บกับความคาดหวังแบบเดิม ไม่ใช่เพราะชีวิตโหดร้ายเป็นพิเศษ แต่เพราะยังไม่เคยหยุดดูว่าใจตนเองกำลังยึดอะไรอยู่ เมื่อไม่เห็นเหตุก็ย่อมแก้ที่ปลายเหตุ และทุกข์จึงวนซ้ำ พระพุทธเจ้าทรงสอนอริยสัจไม่ใช่เพื่อให้เราจำ แต่เพื่อให้เราดูทุกข์ในชีวิตจริงของตนเอง ดูให้เห็นว่าทุกข์นี้มีเหตุ เหตุนี้คือความอยาก ความยึด ความหลง และเมื่อใดที่เหตุเบาลง ทุกข์ย่อมเบาลงตามลำดับ ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะใจเปลี่ยน คนที่เคยผ่านความทุกข์หนัก มักมีใจอ่อนโยนต่อผู้อื่น ไม่ตัดสินง่าย ไม่พูดแรง ไม่ซ้ำเติม เพราะเขารู้จากประสบการณ์ตรงว่า ความเจ็บของใจมันลึกเพียงใด นี่คือผลของการเรียนจากทุกข์ ไม่ใช่การแพ้ทุกข์ เมื่อทุกข์สอนให้เราเห็นความไม่แน่นอนของชีวิต ใจจะเริ่มไม่ประมาทในคำพูด การกระทำและเวลา เริ่มเลือกทำสิ่งที่ไม่เพิ่มภาระให้ใจ เริ่มปล่อยเรื่องเล็กที่ไม่จำเป็นต้องแบก และเริ่มรักษาใจมากกว่าการเอาชนะใคร ในทุกขณะของความทุกข์ หากเรายังมีสติรู้ว่ากำลังทุกข์ นั่นแปลว่าเรายังไม่หลงทั้งหมด ยังมีแสงของปัญญาเล็กๆซ่อนอยู่ และแสงเล็กๆนี้เองที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นว่า เป็นจุดเริ่มต้นของการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง
เมื่อใจเริ่มเห็นทุกข์ตามความเป็นจริง ความต่อต้านจะค่อยๆลดลง เพราะใจไม่ต้องเสียพลังไปกับการผลักไสสิ่งที่หนีไม่พ้น พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ตั้งสติอยู่กับปัจจุบัน ไม่ดึงอดีตมาทิ่มแทงใจ ไม่ดึงอนาคตมาหลอกหลอนใจ ทุกข์จำนวนมากไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงหน้า แต่อยู่ในความคิดที่ใจสร้างซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในชีวิตจริง คนที่เสียเงินก้อนใหญ่อาจทุกข์ไม่เท่ากัน บางคนล้มแล้วลุก เพราะมองว่าเป็นบทเรียน บางคนจมอยู่กับความเสียดาย โทษตนเองไม่รู้จบ สิ่งที่ทำให้ทุกข์ต่างกัน ไม่ใช่จำนวนเงิน แต่คือการยึดว่าสิ่งนั้นคือชีวิตทั้งหมดของตน
พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า ความทุกข์หนักเพราะอุปาทาน คือการเข้าไปยึดว่าเป็นของเรา เป็นเรา ควรเป็นอย่างนี้ เมื่อสิ่งใดเปลี่ยน ใจที่ยึดจึงสั่นคลอน ถ้าใจเห็นชัดว่า ทุกสิ่งเป็นเพียงสภาพชั่วคราว แม้สูญเสีย ใจก็ยังตั้งอยู่ได้ ไม่แตกสลาย หลายคนเข้าใจผิดว่า การเรียนรู้จากทุกข์คือการคิดบวก แต่ในทางธรรมไม่ใช่การหลอกใจให้ยิ้ม คือการมองตรงไปที่ความจริงโดยไม่หนี เห็นความเจ็บ เห็นความกลัว เห็นความไม่แน่นอน แล้ววางใจเป็นกลาง ไม่ซ้ำเติมตนเอง ในความสัมพันธ์ ทุกข์มักเกิดจากการคาดหวังให้คนอื่นเป็นดังใจ เมื่อเขาไม่เป็นอย่างที่คิด ใจจึงผิดหวัง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้ว่า แต่ละคนมีเหตุปัจจัยของเขา เราเปลี่ยนใจตนเองได้ แต่เปลี่ยนใจผู้อื่นไม่ได้ทั้งหมด เมื่อเข้าใจตรงนี้ ใจจะเบาลง ความโกรธจะลดลง ทุกข์ยังทำหน้าที่ขัดเกลาใจให้ละเอียดขึ้น คนที่ไม่เคยทุกข์มักพูดง่าย ตัดสินง่าย แต่คนที่ผ่านความเจ็บมา จะรู้จักฟัง รู้จักหยุด เพราะรู้ว่าคำพูดเพียงไม่กี่คำอาจเพิ่มแผลให้ใจคนอื่น นี่คือเมตตาที่เกิดจากปัญญา ไม่ใช่การเสแสร้ง เมื่อเรายอมให้ทุกข์สอนโดยไม่ปิดใจ ใจจะเริ่มเห็นว่า ความสุขที่แท้ไม่ใช่การได้ดังใจ แต่คือการไม่ถูกใจลากไป ไม่หวั่นไหวตามโลกธรรม และเริ่มสัมผัสความสงบที่ไม่ต้องพึ่งเงื่อนไขภายนอก ทุกข์จึงไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นประตูที่เปิดให้เราเห็นความจริงของชีวิตทีละน้อย ถ้าเรากล้ายืนอยู่หน้าประตูนั้น โดยมีสติเป็นแสงนำทาง ใจจะค่อยๆแข็งแรง อ่อนโยน และลึกซึ้งขึ้น โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวเลยว่า กำลังเดินเข้าใกล้ธรรมมากขึ้นทุกที
เมื่อใจเริ่มยอมรับว่าทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของการมีชีวิต ความดิ้นรนจะค่อยๆเบาลง เพราะเราไม่เสียพลังไปกับคำถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ แต่เริ่มหันมาดูว่า ตอนนี้ใจเรากำลังยึดอะไรอยู่ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้รู้จักดูใจตนเองมากกว่าจ้องแก้โลกภายนอก เพราะโลกภายนอกเปลี่ยนยาก แต่ใจเราฝึกได้
ในชีวิตจริง คนที่ถูกนินทาใส่ร้าย มักทุกข์เพราะชื่อเสียงที่ถูกกระทบ ถ้าใจยึดว่าความคิดคนอื่นคือคุณค่าของเรา ทุกคำพูดจะกลายเป็นมีด แต่ถ้าเห็นตามธรรมว่า เสียงนินทาเป็นเพียงสังขารทางเสียง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ใจจะยังเจ็บอยู่บ้าง แต่ไม่แตกสลาย เพราะไม่เอาตัวตนเข้าไปผูกกับคำพูดเหล่านั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์ที่แท้ไม่ได้อยู่ที่การกระทบ แต่อยู่ที่การเข้าไปยึดว่า สิ่งนั้นคือเรา คือของเรา เมื่อมีใครตำหนิ ถ้าใจไม่เข้าไปเป็นเจ้าของคำตำหนิ ความทุกข์จะเกิดขึ้นได้ยาก นี่ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการวางใจอย่างมีปัญญา หลายคนเมื่อชีวิตไม่เป็นดังหวัง มักโทษตนเองอย่างรุนแรง คิดว่าตนล้มเหลว ไร้ค่า ไม่เก่งพอ แต่ในทางธรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เห็นว่า ความสำเร็จและความล้มเหลว เป็นเพียงผลของเหตุปัจจัย ไม่ใช่ตัวตนถาวรของใครคนหนึ่ง เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจจะหยุดซ้ำเติมตนเอง ทุกข์ยังทำหน้าที่เปิดโปงความจริงของใจ ในวันที่สุข เรามักไม่รู้ว่าใจยึดอะไรอยู่ แต่ในวันที่ทุกข์ ความยึดจะโผล่ขึ้นมาให้เห็นชัด นี่คือโอกาสอันมีค่าสำหรับผู้ที่อยากเข้าใจตนเอง เพราะถ้าไม่มีทุกข์ เราจะไม่เห็นกิเลสของตนเองชัดเจน ในครอบครัวเดียวกัน เมื่อเกิดปัญหาเดียวกัน บางคนเลือกใช้อารมณ์ บางคนเลือกใช้สติ ผลที่ตามมาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คนที่ใช้อารมณ์จะพูดในสิ่งที่เพิ่มแผล แต่คนที่มีสติจะหยุดก่อนพูด เพราะรู้ว่าคำพูดจากใจที่กำลังทุกข์ มักพาไปสู่ทุกข์ที่หนักกว่าเดิม พระพุทธเจ้าทรงสอนการอดทน ไม่ใช่การฝืนกลั้น แต่คือการรู้เท่าทันอารมณ์ที่กำลังเกิด เมื่อโกรธก็รู้ว่าโกรธ เมื่อเสียใจก็รู้ว่าเสียใจ รู้โดยไม่ตัดสิน รู้โดยไม่ผลักไส อารมณ์จะค่อยๆคลายเองตามธรรมชาติ เหมือนคลื่นที่สงบลงเมื่อไม่มีลมเติม เมื่อเราฝึกมองทุกข์เช่นนี้ซ้ำๆ ใจจะเริ่มเชื่อมั่นในธรรมมากกว่าความคิดของตนเอง เริ่มเห็นว่าแม้ชีวิตยังมีปัญหา แต่ใจไม่จำเป็นต้องจมอยู่ในปัญหานั้นตลอดเวลา เพราะทุกข์กำลังทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์ คือพาเราให้รู้จักวาง รู้จักปล่อย และรู้จักตื่นจากความหลงทีละน้อย
เมื่อใจเริ่มเห็นว่า ทุกข์ไม่ใช่ความล้มเหลวของชีวิต แต่เป็นกระบวนการเรียนรู้ ทัศนคติทั้งชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยน
พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้เห็นทุกข์ย่อมเห็นธรรม เพราะทุกข์บังคับให้เราหยุดดูความจริง ในวันที่ชีวิตราบรื่น ใจมักหลงไปกับความเพลิดเพลิน ไม่รู้ว่ากำลังยึดอะไรไว้แน่น แต่เมื่อทุกข์มา สิ่งที่ยึดจะปรากฏชัดเหมือนเงาในแสงแดด ในชีวิตจริง คนที่สูญเสียงานที่รัก มักรู้สึกเหมือนสูญเสียคุณค่าของตนเอง ถ้าใจยึดว่างานคือความหมายทั้งหมดของชีวิต ความทุกข์จะท่วมท้น แต่ถ้าเริ่มเห็นตามธรรมว่า งานเป็นเพียงบทบาทหนึ่งในชีวิต ใจจะเริ่มแยกตัวออกจากเหตุการณ์ และมองเห็นทางเดินใหม่ นี่คือการที่ทุกข์กำลังสอนให้รู้จักวางอัตตาอย่างค่อยเป็นค่อยไป พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่า ความทุกข์หนักเพราะความอยากให้สิ่งต่างๆ เป็นอย่างใจ เมื่อความจริงไม่เป็นดังนั้น ใจจึงต่อต้าน การเห็นทุกข์เป็นครู คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความจริง โดยไม่ต่อสู้กับมัน ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับด้วยปัญญา ในความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูก หลายครอบครัวทุกข์เพราะความหวังดีที่ปนด้วยความยึด อยากให้ลูกเป็นอย่างที่คิด ประสบความสำเร็จอย่างที่วาดฝัน เมื่อชีวิตลูกไม่เป็นตามนั้น ใจพ่อแม่จึงหนักอึ้ง ถ้าเห็นตามธรรมว่า แต่ละชีวิตมีเหตุปัจจัยของตนเอง ความรักจะค่อยๆเปลี่ยนจากการควบคุม เป็นการเข้าใจ ทุกข์ยังทำหน้าที่สอนให้เรารู้จักความอดทนอย่างแท้จริง ไม่ใช่อดทนด้วยการกดข่ม แต่คืออยู่กับความไม่สบายใจโดยไม่หนี เมื่อใจไม่รีบตอบสนองต่ออารมณ์ ปัญญาจะมีพื้นที่ทำงาน และเราจะเริ่มเห็นทางเลือกใหม่ ที่ไม่เพิ่มทุกข์ให้ตนเองและผู้อื่น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ใจที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ การฝึกใจไม่ได้เกิดในวันที่ทุกอย่างสมบูรณ์ แต่เกิดในวันที่ใจถูกบีบคั้นด้วยเหตุการณ์จริง ทุกข์จึงเป็นสนามฝึกที่สำคัญสำหรับผู้ต้องการพ้นจากการถูกอารมณ์ครอบงำ เมื่อเรามองทุกข์ด้วยสายตาเช่นนี้ ทุกข์จะไม่ถูกมองว่าเป็นจุดจบ แต่เป็นช่วงหนึ่งของการเดินทางที่กำลังค่อยๆเปิดเผยความจริงของชีวิต ให้เราเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆทีละน้อย โดยที่ใจยังคงเรียนรู้ ยังคงตื่น และยังคงก้าวต่อไปบนทางแห่งธรรม
เมื่อเราเดินทางมาถึงตรงนี้ ขอให้คุณลองหยุดนิ่งสักครู่ แล้วหันกลับมามองใจของตนเองอย่างอ่อนโยน ความทุกข์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ได้สูญเปล่า ถ้าเรายอมเรียนรู้จากมัน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การเปลี่ยนโลกทั้งใบอาจยาก แต่การเปลี่ยนใจตนเองคือทางที่เป็นไปได้จริง เมื่อเราเลิกโทษคนอื่น เลิกโทษเหตุการณ์ แล้วหันมาดูเหตุแห่งทุกข์ในใจตนเอง ปัญญาจะค่อยๆเกิดขึ้น เราเริ่มเห็นว่า ทุกข์ไม่ได้เกิดเพราะโลกโหดร้าย แต่เกิดเพราะใจเราเข้าไปยึด เข้าไปแบก เข้าไปคาดหวัง เมื่อเห็นเช่นนี้ การวางจะเริ่มเกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พระพุทธเจ้าทรงสอนไม่ให้เราหนีทุกข์ แต่สอนให้เรารู้เท่าทันทุกข์ เพราะเมื่อรู้เท่าทัน ทุกข์จะไม่สามารถครอบงำใจได้ทั้งหมด แม้ปัญหายังอยู่ แต่ใจจะไม่จม แม้ชีวิตยังไม่สมบูรณ์ แต่ใจจะเริ่มสงบ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่ใช่การเปลี่ยนคนอื่นให้เป็นดังใจ แต่คือการเปลี่ยนมุมมองของเราเอง จากการเอาใจไปผูกกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มาเป็นการฝึกสติ ฝึกปัญญา ฝึกการวางใจ นี่คือหนทางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ไว้ หนทางที่ค่อยๆพาใจออกจากความทุกข์อย่างแท้จริง ถ้าวันนี้คุณยังทุกข์อยู่ ไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่แปลว่าคุณกำลังอยู่ในบทเรียนสำคัญของชีวิต ขอเพียงอย่าหนี อย่าปิดใจ ใช้ทุกข์เป็นครู ใช้สติเป็นแสงนำทาง แล้วคุณจะค่อยๆเห็นว่า ความสงบไม่ได้อยู่ไกล แต่อยู่ใกล้ใจเรามากกว่าที่คิด ก่อนจากกันในคลิปนี้ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่มีจิตใจงดงาม เสียสละเวลาอันมีค่า หยุดฟัง หยุดคิด และหันมาดูใจตนเอง การที่คุณเลือกฟังธรรมะ คือก้าวแรกของการเปลี่ยนแปลง และทุกก้าวเล็กๆนี้มีความหมายอย่างยิ่ง ขอให้ธรรมะที่ได้ฟังในวันนี้ เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์เล็กๆในใจ ที่ค่อยๆเติบโตเป็นสติ เป็นปัญญา เป็นความเมตตา และนำพาคุณเดินต่อไปในชีวิตด้วยใจที่เบาขึ้น สงบขึ้น และเข้าใจตนเองมากขึ้น ขออนุโมทนาในกุศลจิตของทุกท่าน ขอให้ทุกท่านพบความสงบที่แท้จริง บนหนทางแห่งธรรมครับ
ขอฝากทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ และใช้คำคิดเห็นที่สร้างสรรค์ เพื่อให้ธรรมะนี้ไปถึงผู้คนที่เป็นทุกข์ต่อการยึดติด และขอขอบใจจากใจทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาฟังคลิปนี้
การฟังธรรมะนี้ถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ขอให้ธรรมะที่ท่านได้รับในวันนี้ เกื้อกูลต่อใจของท่าน ให้ใจสงบ เบา และเข้มแข็ง พร้อมจะรับรักษาตนเอง ไม่ต้องคาดหวังจากใครอีกต่อไป สาธุ